ចាក់បញ្ឆេវចាក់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 បញ្ឆេវចាក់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 
Yeah. Break down, come on.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เหงาเหงาๆไม่รู้จะทำอะไรไปเดินเล่น River City กว่า เฮ้ยคือตอนนี้ถึง River City แล้วปะคือ warp มาเร็วเกินหูยโคตรใหญ่หูเดินมั่นมากเลยอะเดินเข้าห้างอ่ะ โคตรนางพญาเลยว่ะ
คือต้องให้พวกชีนะ จังหวะการก้าวย่างการทิ้งสะโพกโคตรจึ้งอะ
หวาย chandelier ใหญ่มากว้ายตกกระใจแม่เสือสาวมันสวยจริงๆมากับลูกเสือ สงสัยจะไปเดินทางไกล
ความจึ้งแอ่ของ River City คืออะไรรู้ป้ามีผลงานศิลปะดูผลงานศิลปะชิ้นนี้สิ ไม่รู้ว่าชีเป็นอะไรดูชี pose อุ้ยเบ้าหน้าชีเนี่ยฟ้าประทานจริงๆเลยว้ายขนลุก
เย้ทุกคนตอนนี้เข้าสู่ช่วง mission เกมโหดของเรานะคะ เกมของเราก็คือให้ทุกคนจับคู่แล้วไปถ่ายรูปยังไงก็ได้ ให้ถูกใจแฮปปี้มากที่สุด ใครที่ถูกใจมากที่สุดก็จะได้ของรางวัล
เราจะมาอธิบายกติกาเกมโหดของเราอีกรอบนึงนะครับ ให้ทุกคนโอน้อยออกจับคู่เป็นทีม โดยกำหนดให้ หนึ่ง ทีมต้องมีสมาชิก สอง คน จากนั้นไปถ่ายรูปในมุมใดก็ได้ภายใน River City ภายใน สิบห้า นาที ทีมไหนรูปสวยโดนใจแฮปปี้ก็ชนะไปเลย ส่วนทีมไหนแพ้อดข้าวเย็น
เข้าสู่ช่วงเกมกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้คู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาดูว่าใครคู่กับใครบ้าง ไปดูกันเลย กลับเข้าสู่ช่วงต่อไปนะคะ มาดูว่าแต่ละคนน่ะจะแยกย้ายไปทำยังไงให้ถูกใจแฮปปี้ มาดูกันเลย หนึ่ง สอง สามเริ่ม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ สอง กลุ่มผู้ชนะแล้วนะคะ นั่นก็คือรูปแรกชาดา ส่วนรูปที่สองที่ได้นะคะก็คือรูปนี้
กติกาใหม่ตามใจกรรมการ เราจะเปลี่ยนกติกาเป็นหาผู้แพ้โดยการเป่ายิงฉุบ ใครที่แพ้
คนนั้นจะอดกินข้าวเย็น ตอนนี้เราก็ได้กลุ่มที่ชนะแล้วก็กลุ่มที่แพ้นะคะ ก็ขอความยินดีกับกลุ่มนินิวลูกน้ำกลุ่มมีไบออส แล้วก็กลุ่มปิวแป้ง ส่วนกลุ่มที่แพ้นะคะ ก็คือกลุ่มของเอ่อน้ำภาคใต้นะคะ กับแบมแบมบางบ่อนะคะ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะว้าย อาจารย์ดู
ไม่ชอบกรรมการเลยค่ะ นมก็ใหญ่กว่า แค่นี้แหละค่ะ จบแล้วฉันจะไม่แข่งรายการนี้อีกต่อไป บาย
คือร้านแรกนะตามกติกาก็คือ คนแพ้ไม่ได้ทานชิมกันดีกว่าว่า รสชาติฉีน้ำจิ้มหรือเปล่า โอ้
หอมมาก
อร่อยมาก นั่งมองไปนะ แบบว่า
น่ากินมาก
อร่อยมากปลาหมึกแห้งทุกคน อ่ะ โอ้ยกินไม่ได้
อุ้ยกินไม่ได้
ลืมลืม
เป็นไวน์บวย
ผมได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงแบบช่วยด้วย ช่วยด้วยอะไรเงี้ย
อร่อยจริง
ดูตาเปล่าเนี่ย ดูเหมือนกระเทยมาก แล้วดูเหมือนใส่วิกด้วย
อ่ะฝากอะไรถึงกรรมการที่ตัดสินเมื่อกี้คะ
ก็ฝากเอ่อขอบคุณคณะกรรมการทั้ง สิบ ท่านด้วยเมื่อกี้นะคะ ที่ สิบ ท่านสุดเขียวในร่างเดียวอะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็เอ่อคนที่ได้ที่หนึ่งนะคะ ฝากไว้หน่อยค่ะไม่ได้เก่งค่ะนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ